หวานไว้เลยครับหวานได้เลยครับหวานได้เลยครับวานได้เลยครับหานได้เลยครับทรานไดยครัหวาดเยวหมานดครับหวาน a ด้เลครับหานไเลยค a ับหวนไดยครับหวานไดครั

เอานี้บนครับข้างบน <laughs> <laughs>